หากใครที่กำลังรอแท็บเล็ต Xiaomi Pad 6 อยู่ในตอนนี้นะครับว่ามันจะเข้าไทยตอนไหนนั้น ทางด้านฝั่งของ Realme ก็ได้มีการเปิดตัวแท็บเล็ตรุ่นใหม่ออกมาอีกแล้ว เดินทางมาเป็นรุ่นที่ 2 นะครับหลังจากมีการเปิดตัว Realme Pad รุ่นแรกไป ซึ่งเป็นแท็บเล็ตตัวแรกของค่าย Realme เลย ในส่วนของรุ่นใหม่นี้นะครับก็ต้องเรียกได้ว่าเป็นการอัปเกรดสเปคทุกอย่างของเครื่องครั้งใหญ่มากๆ แถมราคาเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้ปรับตัวสูงมากจากรุ่นที่ผ่านมา เปิดมาราคาเริ่มต้นนะครับที่อินเดียเพียงแค่ 8,300 บาทเท่านั้น รองรับการใช้งาน 4G อีกด้วยนะครับทุกรุ่นความจุ ส่วนมันจะมีอะไรที่ใหม่ และมีความน่าสนใจอะไรอีก เดี๋ยวเรามาฟังสรุปทั้งหมดภายในคลิปนี้พร้อมกันเลย เรื่องแรกที่เป็นจุดไฮไลท์สำคัญนะครับ อย่างที่เราทราบกันดีว่าวัตถุประสงค์หลักในการซื้อแท็บเล็ตมาใช้งาน เราก็ต้องย่อมต้องการหน้าจอแสดงผลที่มันมีขนาดใหญ่อยู่แล้ว ซึ่งเป็นจุดสำคัญหลักนะครับที่ต่างไปจากมือถือทั่วไป ดังนั้นค่าย Realme เขาจึงต้องการให้การใช้งานหน้าจอของแท็บเล็ตรุ่นนี้ เป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุด เขาจึงได้มีการขยายหน้าจอให้มันใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะครับจากรุ่นที่แล้วมากับขนาดหน้าจอ 10.4 นิ้ว ในรุ่นใหม่นี้นะครับจะได้หน้าจอแสดงผลที่ใหญ่มากๆเป็น 11.5 นิ้วเลย รองรับค่า refresh rate นะครับระดับ 120 Hz สามารถปรับเปลี่ยนค่า refresh rate ได้ตามการใช้งาน เพื่อช่วยในเรื่องของการประหยัดแบตเตอรี่ และในส่วนของความละเอียดหน้าจอนะครับก็ได้มีการเพิ่มความหนาแน่นของพิกเซลขึ้นอีก เป็นความคมชัดระดับ 2K ดังนั้นก็จะหมดปัญหานะครับเรื่องความคมชัดของจอ ตัวหน้าจอของแท็บเล็ตรุ่นนี้นะครับก็จะมีคุณสมบัติอีกอย่างหนึ่งคือ มันจะสามารถแสดงผลสีสันต่างๆ ได้มีความสมจริงมากขึ้น ด้วยเทคโนโลยีแบบ 10 บิต ความสว่างหน้าจอนะครับจะอยู่ที่ 450 นิต และเป็น panel แบบ IPS ด้านระบบเสียง ค่าย Realme ก็ยังคงใส่ลำโพงมาให้จัดเต็มเหมือนเดิมนะครับ อย่างรุ่นที่ผ่านมาจะมีลำโพงอยู่ด้วยกันทั้งหมด 4 ตัว ในรุ่นใหม่นี้นะครับจะได้ลำโพงมาทั้งหมด 4 ตัวเหมือนกันเลย พร้อมรองรับระบบเสียงแบบ Dolby Atmos อีกด้วย คือใครที่กำลังตามหาแท็บเล็ตสำหรับการดูหนังฟังเพลงอยู่ในตอนนี้นะครับก็เรียกได้ว่ามันน่าจะเป็นแท็บเล็ตอีกตัวหนึ่งที่ควรเก็บไว้พิจารณาเลยก็ว่าได้ด้านระบบการเชื่อมต่อ แม้ว่ามันจะเป็นสิ่งที่ธรรมดามากๆนะครับ แต่ก็เป็นสิ่งที่ทำให้แท็บเล็ตรุ่นนี้มีความพิเศษขึ้นมาจากแท็บเล็ตฝั่งคู่แข่งเลย แม้สเปคหากเทียบแท็บเล็ตของ Xiaomi แล้วมันอาจจะด้อยกว่านิดหน่อยนะครับด้านสเปคต่างๆ ก็จริงแต่แท็บเล็ต Xiaomi ที่เปิดตัวมาใหม่ช่วงหลังๆนี้ ส่วนใหญ่ก็จะไม่รองรับการใช้งาน 4G ดังนั้นหากว่าคุณต้องการใช้งานอินเทอร์เน็ตผ่านซิมเป็นหลักแล้ว แล้วก็ตัวนี้จึงกลายเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆเลยนะครับสำหรับคนต้องการใช้งานแท็บเล็ตสามารถใช้งานอินเทอร์เน็ตได้ทุกที่ไม่จำเป็นต้องต่อ Wi-Fi เพียงอย่างเดียวเท่านั้น แบตเตอรี่ทาง Realme ก็ได้มีการเพิ่มความจุใหม่ให้สูงขึ้นกว่าเดิมนะครับส่งผลต่อการใช้งานที่ยาวนานมากขึ้นจากรุ่นก่อนให้แบตเตอรี่มาความจุที่ 7,100 มิลลิแอมป์ในรุ่นใหม่นี้นะครับจะเพิ่มมาเป็น 1,360 มิลลิแอมป์สามารถใช้งานในด้านของการดูวิดีโอได้สูงสุดถึง 17 ชั่วโมงเลยนะครับ และก็ใช้วิดีโอคอลได้นานถึง 9 ชั่วโมง และไม่ใช่เพียงแค่แบตเตอรี่ที่ใช้งานได้ยาวนานมากขึ้นเท่านั้นนะครับ ในส่วนของการชาร์จแบตก็ได้รับการอัปเกรดขึ้นมาด้วยเช่นเดียวกัน จากเดิมชาร์จเร็วนะครับจะอยู่ที่ 18 วัตต์ ตอนนี้อัปเกรดมาเป็น 33 วัตต์แล้ว ต่อไปนี้นะครับก็จะใช้เวลาในการชาร์จแบตที่น้อยลงกว่าเดิม ด้านฟีเจอร์การใช้งานต่างๆ ที่มาพร้อมกับ Realme UI 4.0 แท็บเล็ตรุ่นนี้นะครับก็จะมีฟีเจอร์ที่หลากหลายมากๆ ให้ใช้งานตอบโจทย์การทำงานได้เป็นอย่างดีเลย แม้ข้อเสียก็อาจจะมีอยู่บ้างที่แท็บเล็ตตัวนี้นะครับจะไม่รองรับการใช้งานปากกาทำให้เสียเปรียบคู่แข่งไปนิดหน่อยในส่วนนี้ แต่ถ้าไม่ได้สนใจในเรื่องของปากกามากรุ่นนี้เขาก็มีฟีเจอร์ที่น่าสนใจหลายอย่างนะครับ ตัวแรกก็จะเป็น Multi Screen Collaboration เป็นฟีเจอร์ที่ทำให้เราสามารถใช้งานแท็บเล็ตร่วมกับสมาร์ทโฟน Realme ได้สะดวกมากขึ้น โดยสามารถควบคุมหน้าจอของมือถือนะครับได้ผ่านแท็บเล็ตโดยตรงเลย แถมเรายังสามารถโอนถ่ายข้อมูลต่างๆได้อีกด้วย Content Sync จะเป็นการ sync ข้อมูลนะครับอย่าง Notification บนมือถือให้สามารถแสดงผลในแท็บเล็ตได้อีก 1 อุปกรณ์ Dual Window ปกติแล้วเราจะเห็นการใช้งาน 2 แอปพร้อมกันในหน้าจอเดียว แต่ว่าฟีเจอร์นี้นะครับจะเป็นฟีเจอร์การใช้งาน 2 ฟีเจอร์ในแอปเดียวพร้อมกัน เพิ่มความสะดวกในการใช้งานแอปนะครับถือว่าเป็นฟีเจอร์ตัวใหม่ที่เจ๋งมากๆ Split Screen เป็นการใช้งาน 2 แอปพร้อมกันในหน้าจอเดียวหรือว่า Multi Window และเราก็ยังสามารถที่จะยืดหดปรับขนาดของแอปต่างๆ ได้นะครับตามที่เราต้องการด้วยโหมด Flexible Window Smart Sidebar สามารถที่จะเปิดแอปเพื่อให้ใช้งานอย่างเร่งด่วนนะครับ เพียงแค่สไลด์ด้านข้างของจอออกมา มันจะมีฟีเจอร์ทางลัดต่างๆ ให้ใช้งานนะครับ และก็แอปที่เราใช้เป็นประจำ Reading Mode 2.0 ก็จะเป็นโหมดช่วยในการถนอมสายตานะครับ เวลาอ่านหนังสือ และท้ายสุดเลยก็จะเป็นฟีเจอร์สำหรับเด็กๆนะครับ อนุญาตให้ผู้ปกครองสามารถควบคุมการใช้งานแท็บเล็ตของลูกๆได้ด้วยฟีเจอร์ใหม่จากทาง Google นะครับ หรือที่เรียกว่า Google Kids Space ในส่วนของหน่วยประมวลผลสเปคต่างๆของเครื่องนะครับ ในรอบนี้เขาก็ได้รับการปรับปรุงใหม่ให้เร็วและแรงขึ้นกว่าเดิมเช่นเดียวกัน อย่างแรกเลยคือ CPU จากที่เคยใช้ Helio G80 นะครับ ตอนนี้ก็อัพมาเป็นชิปตัวใหม่แล้ว Helio G99 ขนาดของชิปอยู่ที่ 6 นาโนเมตรนะครับ GPU เป็น Mali G57 Cortex A76 ความเร็ว 2.2 GHz คะแนน AnTuTu ก็อยู่ที่ประมาณ 455,000 กว่าคะแนน แรมตัวเลือกสูงสุดนะครับจะให้มา 8 GB เทคโนโลยี LPDDR4X รอมตัวเลือกเริ่มต้นก็จะอยู่ที่ 128 GB สูงสุด 256 GB และสามารถเพิ่ม Micro SD card ได้อีก 1 ช่องทาง กล้องถ่ายรูปของแท็บเล็ตรุ่นนี้นะครับทั้งด้านหน้าและด้านหลังจะให้ความละเอียดมาเท่ากันอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซล ส่วนการดีไซน์ของแท็บเล็ตตัวนี้นะครับก็จะมีการปรับเปลี่ยนดีไซน์ไปจากเดิมเล็กน้อย โดยเฉพาะทางด้านหลังนะครับจะมีการเพิ่มแถบเข้ามา และก็ใส่โมดูลกล้องที่มีขนาดใหญ่กว่าเดิม เป็นรูปวงกลม จะมีสีวางจำหน่ายอยู่ด้วยกันทั้งหมด 2 สีนะครับ มีสีเทาและก็สีเขียว โดยวัสดุด้านหลังจะทำมาจากโลหะ และความบางของเครื่องเนี่ยก็จะมีความหนาขึ้นมากว่าเดิมนิดหน่อยนะครับ ขยับมาอยู่ที่ 7.2 มิลลิเมตรทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการสรุปสเปคและรายละเอียดคร่าวๆของ Realme Pad 2 เปิดตัวที่อินเดียนะครับ คือมันเป็นแท็บเล็ตที่มีความน่าสนใจมากๆตรงที่ราคาไม่ได้แพงจนเกินไป แล้วก็สเปคค่อนข้างให้มาดีนะครับสำหรับราคาแค่นี้ ที่อยากขอไฮไลท์สำคัญเลยคือแท็บเล็ตรุ่นนี้รองรับการใช้งาน 4G ในทุกรุ่นความจุนะครับ หน้าจอแสดงผลก็มีขนาดที่ใหญ่ขึ้น และความคมชัดก็ชัดกว่าเดิม ลำโพงให้มาเยอะนะครับ มีทั้งหมด 4 ตัวถือว่าเหมาะมากๆสำหรับคนที่ต้องการซื้อมาไว้ดูหนังหรือว่าฟังเพลง หรือว่าจะใช้ในการทำงานก็มีฟีเจอร์ลูกเล่นหลายอย่างนะครับให้เลือกใช้งาน ตอนนี้ขาดแค่สิ่งเดียว ถ้าหากว่ามันสามารถใช้งานร่วมกับปากกาได้ จะถือว่าเป็นคู่แข่งคนสำคัญเลยแหละของ Xiaomi Pad ยังไงก็ลองนำมาเปรียบเทียบสเปคต่างๆดูอีกทีนะครับว่ารุ่นไหนมันเหมาะสมกับคุณมากกว่ากัน ส่วนราคาที่เปิดขายในอินเดียจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 2 รุ่นนะครับ ตัวเริ่มต้น แรม 6 GB หน่วยความจำ 128 GB ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 8,300 บาท และรุ่นความจุสูงสุดแรม 8 รอม 256 นะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ 9,600 บาท ส่วนการวางจำหน่ายในไทย ผมยังเชื่อว่ามีโอกาสค่อนข้างสูงมากๆนะครับที่ทาง Realme จะนำเข้ามาขายในบ้านเรา เพราะรุ่นที่แล้วก็ขายในไทยอยู่ด้วย ราคาก็อาจจะมีการขยับขึ้นมาเล็กน้อยนะครับจากเดิมก็ไม่ได้เยอะมาก แต่ราคาน่าจะแพงกว่าอินเดียแน่นอน ยังไงหากใครที่สนใจแท็บเล็ตรุ่นนี้อยู่ ต่อจากนี้ก็คงต้องรอแค่ติดตามข่าวสารให้ดีๆแล้วกันนะครับ หากว่ามีการเปิดตัวในไทยอย่างเป็นทางการวันไหน เดี๋ยวผมจะรีบกลับมาอัปเดตข้อมูลให้ทุกคนได้ทราบกันแน่นอนใต้คอมเมนต์คลิปนี้
เพื่อนๆคนไหนที่ดูคลิปนี้จบแล้ว หากว่าคุณชอบในการนำเสนอข้อมูลของผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป และคอยติดตามอัปเดตข่าวสารข้อมูลสมาร์ทโฟนต่างๆ อย่าลืมนะครับที่จะกด Subscribe ติดตามกันด้วย วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ